มีน้องๆบอกหลายคลิปมากบอกว่ามะนาวหวานที่สุด แล้วถ้าเอาไปจิ้มกับพริกเกลือจะยิ่งหวานมันจริงเหรอ งั้นต้องลอง ไปปอกมะนาวกันก่อนเลย หอมมาก มะนาวพร้อมพริกเกลือพร้อม เดี๋ยวเราไปลองเริ่มชิมกันเลยค่ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะหวานหรือไม่ หวานจริง ๆ ด้วย แถมอร่อยอีกต่างหาก ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะชิมให้ดูอีก ไปดูกันกับคำที่สอง อยากจะพูดเป็นภาษาอีสานว่าแซ่บอีหลีเด้อ อร่อยมากๆ ขอบอก มันคืออาหารสวรรค์ชั้นเลิศเลยนะเนี่ย อร่อยมาก ฝากกดใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือใครอยากท้าให้ลองอะไรอีกเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย